รู้หรือไม่คะว่าผมร่วงแบ่งได้สองแบบ ก็คือผมร่วงจากรากและผมร่วงจากเส้นนำความรู้จักกับผมร่วงจากเส้นก่อนนะคะ ผมร่วงจากเส้นนะคะ เกิดจากเส้นผมแห้งแตกหักจากการโดนความร้อนสารเคมีต่างๆทำให้เส้นผมเปราะจนขาดหลุดร่วงกลางเส้นที่รักษานะคะ ก็คือการใช้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์เซรั่มบำรุงผมต่างๆ ที่มีส่วนผสมของซิลิโคนออยล์เจ้าพวกนี้นะคะ จะช่วยเคลือบและบำรุงเส้นผมได้ค่ะ ผมร่วงจากรากนั้นเป็นอะไรที่รักษายากมาก ย้ำว่ายากอะไรที่แบบยากสุดๆนะผมร่วงจากรากนะคะ เกิดได้จากผมร่วงเฉียบพลันอาจจะคลอดลูกมา หรือเครียดจากการแบบต้องสอบ เครียดจากการต้องจองตั๋วคอนเสิร์ตหรือจะเป็นการ diet ที่หนัก หรือการจะวิ่งแบบมาราธอนอุ้ยฉันต้องไปวิ่งมาราธอนแล้วเนี่ย ผมร่วงเฉียบพลันแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะบางๆ ทั่วๆ ตรงกลางศีรษะนะคะ ที่รักษานะคะ เป็นการทานวิตามินบำรุงเสริมนะคะ สาเหตุที่ผมร่วงจากรากอีกหนึ่งสาเหตุเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นสองในสามของผู้ชาย และหนึ่งในสี่ของผู้หญิงนั่นก็คือเป็นอาการที่ส่งต่อจากพันธุกรรมนั่นเอง อาการหรือลักษณะของผมร่วงจากพันธุกรรมนะคะ จะเริ่มบางหรือเถิกบริเวณหน้าผากตรงนี้ จะเริ่มบางๆสั้นๆร่วงแบบที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นประมาณตามรูปด้านหน้า หรืออาจจะแบบมีความบางตรงกลางศีรษะถ้าเป็นในผู้หญิงก็จะประมาณนี้ เป็นประมาณในรูปนี้เลยค่ะลักษณะผู้หญิงที่แบบผมร่วงแบบจากกรรมพันธุ์วิธีรักษานะคะ ให้ใช้ hair tonic การทานวิตามินบำรุงเสริม และการปลูกผมนะคะ เมื่อเราทราบสาเหตุผมร่วงของเราแล้ว รักษาให้ตรงปัญหานะคะ เพราะผมร่วงมีสองแบบเราต้องรู้ว่าผมเราร่วงจากรากหรือร่วงจากเส้น และเพื่อนๆล่ะคะมีปัญหาผมร่วงจากรากหรือว่าผมร่วงจากเส้นคะคอมเมนต์มาบอกปัญหากันนะคะ